เอาพอก่อน <laughs> วันนี้เรามาสู่บทเรียนเพลงนี้นะครับเถียนมีมี่ท่อนที่1ผมบอกไว้ละเอียดเลยรับประกันเลยไม่ว่าจะเป็นมือขิมมือเก่ามือใหม่ดูทำตามเข้าใจได้ตีได้ทุกคนนะครับว่าแล้วเริ่มท่อนที่1ครับ
เราจะไปกันทีละ1วรรคครับ โน้ตครับ มี ซอลลามี ทุกโน้ตรัวหมดเลยนะครับ ต่อไปครับ โน้ตครับโดเร โดเรซอลมี มือครับ รัวรัว ซ้ายรัวรัวรัว ต่อไปครับ โน้ต เร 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 มีเรโด ลาซอนโด รัวทุกโน้ตเช่นกันรัวสั้นๆต่อไปครับ โน้ตครับ เร มี เรมีซอนเร มือครับ รัวรัวซ้ายรัวรัวรัว จบท่อนที่1ครับ
โน้ตที่เรียบเรียงมาเนี่ยจะใกล้เคียงกับคำร้องที่สุดแล้วมือจะไม่เหมือนผมเล่นแบบฟรีสไตล์แต่นี่คือโน้ตหลักที่เราควรจะเล่นก่อนเพื่อฝึกมือฝึกน้ำหนักฝึกให้เข้ากับ backing track และเดี๋ยวเราจะค่อยมาฟรีสไตล์มาใส่อะไรอีกครั้งหนึ่งยังไง intro ครั้งที่แล้วกับท่อน1ต้องมาแล้วนะท่อน2สั้นง่ายท่อน3ไม่ยากเลยค่อยๆจับมารวมอย่ารีบร้อนโอเคนะครับยังไงซ้อมท่อนที่1ให้ชัวร์แล้วก็ฟังเพลงบ่อยๆมาเจอกันท่อนที่2ครั้งต่อไปครับ